เปิดเป๋าซุปตา ได้เวลาเปิดเป๋าซุปตาแล้วค่ะอยู่กับวาและเก้าจิรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โธ่เจ็บคอมากเลยอะต้องวากับช่วงนี้อะไม่ได้เรียกเก้าจิรายุต้องเรียกว่าเก้าเลทโทสเปกค่ะ
เป็นค่อยๆค่อยๆ ครับ
โอ้ฉากฉันคืออะไรอะทีมงานฉันคืออะไรอะ
อันนี้คืออะไรฮะทำไมต้องแขวนไว้ด้วย
ฉันก็งงกับเธอค่ะมาถึง
ไม่ได้มีไม่มีเสื้อด้วย
อ่ะเป็นไงบ้างกระเป๋าเก้าวันนี้
ใช่นี่ครับ ผมเซตฉากมาแล้ว
มันยังไงกระเป๋าเธอ
ใช่ครับจริงๆจะมี2ใบก็คือเป็นใบนี้กับอีกใบหนึ่งเป็นสลับกันแบบอันไหนเน่าก็เอาไปซักอะไรเงี้ยสลับกันใช้ครับ
เอาเป็นว่าอันนี้ซักมาแล้ว
ใช่ อันนี้ซักมาแล้ว
สามารถจับได้ซักมาแล้ว
จับได้ครับจับได้ครับ
อยากดูข้างในมีอะไรบ้างกันหนุ่มเซอร์หนุ่มล็อกหนุ่มฮอตอย่างเงี้ย
ได้เลย อันนี้ไม่มีช่องนี้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เขานี่มีวีหรือเปล่า
ไม่มี <laughs> ผมก็จะ
อ่า
ของน้อยครับไม่ค่อยมีอะไรครับแท็บเล็ตแท็บเล็ต
อ่า
<laughs>
เล็ดเลย
แท็บเล็ตเลยใช่ครับก็เอาไปเล่นเกมใช่ครับ
ฉันสัตว์กดว่าหน้าจอเขามีรูปใครหรือเปล่า
ไม่มีอันนี้แบบแต่ว่าอันนี้ไอ้น้องวีซื้อมา ซื้อให้ของขวัญวันเกิด
โอ้ยตายแล้วว่าเธอแล้วไปหน้าจอไม่ลงรูปเขาว่า
อย่างนี้เห็นแล้วสบายตาดีครับ
แล้วลงรูปวีไม่สบายตาหรอ
<laughs> ตอนแรกมันก็แบบเนี่ยเผื่อไว้ทำงานหรือว่าแบบโทรศัพท์แบตหมดก็จะได้อันนี้ สามารถยังคุยกับเขาได้อะไรเงี้ย
อ่ายังคอคุยกันได้
ใช่สรุปก็คือเล่นเกมหมด2เครื่อง
ระหว่างติดเกมกับติดวีล่ะคะ
ติดเกมครับ
อ๋อวียังไงอ่ะ
ไงเนี่ยดูไว้นะ พวกที่ชอบกลัวแฟนแบบเกรงใจแฟนเยอะๆเนี่ยดูผมไว้
เออมันยังไงมันยังไง
ครับ ตัดทิ้งให้ด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> ปาต่อ <laughs> ใช่ครับ
อ่ะ อันต่อไป
ได้ครับอันนี้ก็จะเป็น เอาไว้เปลี่ยนเผื่อขี้แตกอะไรเงี้ยครับ ติดตั้งแต่สมัยอนุบาลเลยใช่
อ่ะและวันนี้เก้าจะเปลี่ยนโชว์ค่ะ
<laughs> ไม่แบบมันติดมาเฉยไม่รู้ทำไมอะเหมือนแบบ
ทำไมต้องลายนี้อ่ะเธอชอบแบบแบ๊วๆนี้หรอ
ไม่ผมไปเที่ยวมาไปเที่ยวสวนสนุกที่มันเป็น อะไรวะมันชื่ออะไรวะ Toy Story นี่ Universal ป่ะ
ดิสนีย์รีสอร์ท
อะไรพวกนั้น
โตเกียวดิสนีย์รีสอร์ท
ใช่ใช่หรือดิสนีย์แลนด์วะนั่นน่ะที่ใช่
เออเก้าไซส์ M ค่ะคุณค่ะ
ใช่ไซส์ M ใช่ใช่แต่ว่าบางทีผมก็แบบเวลาหนาวหัวผมก็มาใส่หัวบ้างมีเหมือนกัน แล้วแต่โอกาส หนาว หนาว
มันอะไรวะอย่างนี้เลยแล้วก็คุมอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยซักยังวะ <laughs> ซักแล้วซักแล้ว
อ่ะรบกวนแขวนด้วยค่ะ
อ๋อรู้แล้ว
เออ
นี่ นี่นี่นี่ใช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 ่ก็มีหมวกเอาหมวกก่อน
ก็ต้องมีหมวก
หมวกครับก็ คนแบบติดหมวกแต่ว่าแบบนี่มันจะเหมือนไม่เคยซักเลยมั้งเนี่ยอาจจะ
มีกลิ่นไหมลองดมได้มีกลิ่นไหม
เก่าๆหน่อย มี <laughs> วิตามิน วิตามิน
แล้วมันถึงไม่ใส่กล่องใส่ดีๆอ่ะ ไอ้แม่ขยะเต็มเลยเธอ
ก็ เดี๋ยวก็กินแล้วไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวไปล้างกันเยอะใช่ครับ
เธอเดี๋ยวก่อนแล้วมันดูดีอันเนี้ยเธอ
ไม่แต่ข้างนอกไงมันเลอะข้างนอก
แล้ว
อันนี้ผมเองมีพระ
ทาเวศ
ใช่ครับ วันก่อนเพิ่งเจอบังเอิญนะเจอพี่กิ๊กสุวัจนีบนเครื่องเขาไปทำบุญมาผมก็กำลัง แองเลย <laughs> เล่นคอนเสิร์ตเมื่อวาน
อ่าเออ
ใช่ แล้วก็เหมือนแบบ เรายังพอมีบุญนะเราได้เจอแบบคนที่เขา
คนดีๆ
ไปทำบุญแล้วเขาก็เหมือนส่งต่อบุญให้เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
สาธุแบบเขาก็ให้ ท้าวเวสสุวรรณมาด้วย
อ่าก็ต้องพกนะ
ใช่พี่กิ๊กอะ ไงชุดขาวเลยตอนเจอ
แล้วเราชุดอะไร
ชุดดำ
ผลงานตอนนี้ของคุณค่ะเก้า
ครับ
ยังไงคะ
ก็ Retrospect นะครับเพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดชื่อเพลง
เธอร้องคนเดียวเหรอเพื่อนจะอยู่ไหนล่ะ
เต็มวงครับอยู่นี่ครับ
เอาผู้ชายเข้ามาเลยแล้วคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คอย นี่ โหแล้วก็ตากกางเกงกันนะมั่วซั่วแบบเก็บเพ้ออายเขา
เดี๋ยวนะและนี่คือของชาวล็อกเหรอ
ใช่ใช่
ของผมเป็นลายลูกเป็ด
ไงอ่ะ
ว้ายอ๋อจริงๆด้วยอ่ะ
เออ เนี่ย เขาเป็นอย่างนี้
อ๋อวงนี้เป็นอย่างนี้เหรอ
วงล็อกทุกวงอะเป็นอย่างนี้หมดใช่
เออ
เดี๋ยว
ตายแล้วเหรอ ต้องโชว์บ้างครับต้องโชว์บ้างครับ
เฮ้ยผมลายฮอทดอกว่ะ อันนี้เราก็ เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ครับชื่อ
ชื่อเพลง
ชีวิตหลังความตาย Afterlife ครับ
อ่ะ ฟังได้ไงบ้างครับเพลงนี้
ครับฟังได้แล้วทุกช่องทางเลยนะครับรวมถึง MV Music Video ก็สามารถไปดูได้ใน YouTube เลยครับผม Genie Rock
จินนี่ร็อกนะครับผม
ใช่ไหม Genie Rock ครับผม
สักท่อนไหวไหม
ตอนนี้ครับ Wake up! This is Afterlife! Wake up! This is Afterlife อ่ะ
เวกอ่ะ เดี๋ยวขอไปซ้อมกันนะคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ส
ะ
วัสดีครับ